บทโมโหนะฮะ
ชักมาเศร้าโอ้โห
คือ น้องน้องน้องสาวไปเอากับคนอื่นใช่ไหม
อืม
ไปซ้อมบทเศร้า
อืม เพลงสุดท้ายของวันนี้ฮะเป็นเพลงที่ ผม จะส่งต่อให้กับความรู้สึกเศร้าทุกคนที่มี ผมมั่นใจว่า วันนี้ผมจะเศร้าเป็นวันสุดท้าย เพลงนี้อาจจะเป็นเพลงที่เศร้าที่สุดของผมที่ผมเคยมีมา ผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ก็คงจะดีวันนี้เที่ยงคืนนะครับขออนุญาตลงไปพักผ่อนดีกว่า แล้วก็พรุ่งนี้ผมจะกลับมาสดใสเหมือนเดิมผมสัญญาจะเป็นแบบนั้นนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์จบเพลงนี้ผมจะลงแล้วก็ไม่พูดต่อแล้วนะครับ ผมขอยืนร้องแล้วกันนะครับ
มาผมขอยืนด้วยแล้วกันทั้งนั้นอะ
เพราะว่า เปิดเพลงเปิดไฟปิดไฟให้มันเศร้าๆดูสลัวสลัวดี โอเคผมขอเปิดซาวสักหนึ่งซาวครับ บิวตัวเองนิดนึง ก็ ผมขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่อยู่เคียงข้างกันนะครับตรงนี้ครับผมเชื่อว่าอุปสรรคทั้งมวลผมจะผ่านมันไปให้ได้ สำหรับสุดท้ายนี้ กับเพลงสุดท้ายนี้ ผมขอ ต้องหยุดอันนี้ก่อนด้วย ยังไม่ใช่ไม่ถึงเวลา ผมผมขอบอกทุกคนว่า อาจจะเป็นเพลงที่เศร้าที่สุดในชีวิตครับ อาจจะเป็นที่เศร้าที่สุดแต่ผมมีความเชื่อว่าเพลงที่เศร้าที่สุดในชีวิตอะ มักจะเป็นเพลงที่ ทำให้พวกเราลืม ความเจ็บปวดทั้งหมดไปได้ครับผมเชื่อว่าผมแข็งแกร่งพอที่จะผ่านเรื่องราวพวกนี้ไปได้เพราะฉะนั้น เชื่อผมเถอะครับว่า ผมจะผ่านมันไปได้ แน่นอนครับ หนุ่มฟ้า หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานมันไปปากเกร็ด เมื่อวานมันไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตบอกณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟ้า หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานมันไปบางบอนเมื่อวานมันไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย ใส่ทองขับแบนแดงตะก้อยบ่อยๆปาดเปรียวเฟียวฟ้ารถด่วนคนดีพี่ไม่ชอบเพราะทอบึมพี่อยากก้อยแห้งกัดฟันปากลูกมิดผูกชามลายเม็ดโนเสชอกแชปั๊มลอยอิตาลีอยากนั่งฟีโนเออาร์ทอตีพี่ชัยดียังไงดีโว้ย จริงไหมคะพี่ขาถึงเวลาเนี่ย
ใจใจน้องจะอยู่ยาวเป็นสายก้อยสาวของพี่คนเดียวอ่ะ
สะใจน้องจะอยู่ยาวเป็นสกอยสาว พี่คนเดียว ร้องดิร้องดิ ร้องได้ปะ
ไม่ไม่ร้องไม่ร้อง
หนุ่มฟ้าหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานมันไปตากแดด เมื่อวานมันไปตากแดดสาวๆมองแปลกบอกพี่แจ๊ดใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟ้า หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานมันไปของชม เมื่อวานมันไปของชมสาวๆยืนชมบอกตะดมที่เนี่ย
ไอ้พวกเด็กมันเป็นตะเป็นเป็นตะก้อยตั้งแต่เป็นไฟตั้งแต่ปากซอยชาวบ้านร้องด่าหายใจไม่ทันสดนานเกินไปแล้วเด็กนั่นเรียนนั้นอย่าไปเชื่อมันสามบาทห้าสิบข้อรับประกันว่าเด็กแว้นนั่นไม่ดีไม่งาม อย่าไปเชื่ออย่าไปฟังอย่าไปสนอย่าไปเป็นเป็นสกอยอย่าไปสอนอย่าไปก่อน วางเงินไรทวนไอ้แจ๊ดแม่มันก่อกวนชาวบ้านชอบป่วนแว้นไปวันวัน เอาไม่ร้องอ่ะ
ฟ้าวฟ้าวรถด่วนคนดีพี่ไม่ชอบพักหาเบิ่งพี่อยากเอ้ยเห็นกันไปออกไปลูกมิเฮ้เน่เน่เน่ เอ้าหรือไม่มั่วนี่หว่ากูมั่วแล้วมั่ว เฮ้ย อยู่ยาวเป็นสกอยสาวของพี่คนเดียวนะ เมื่อวานมันไปเมืองชน เมื่อวานมันไปเมืองชน สาวๆน้องมนบอกใช่คนใช่ไหมเนี่ย หล่อฟิลมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานมันไประยอง เมื่อวานมันไประยอง
สาวๆจ้องมองเฮ้ย
สาวๆจ้องมองบอกคนระยองเฮ้ย
ยอง ฮิ เหมือนฮิ
เหมือนฮี
หน้าเหมือนฮิ
เหมือนฮี
ฮิเป็นคนละยองฮิ